ไอ้แก๊งอะไรแก๊งพม่าใช่ไหมฮะแก๊งลุกพม่ามึงจะมาตั้งแก๊งได้ไงฮะมาต่างบ้านต่างเมืองทะลึ่ง เออ มันทะลึ่งลูก ทำมาหากินหาเงินกลับบ้านกลับช่องเถอะ เดี๋ยวก็เดือดร้อนเดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่กันแล้วลูก เดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่กัน นะครับ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ไงไปท้าตีท้าต่อยกันไม่เข้าท่าลูกไม่เข้าท่า ไม่เข้าท่า จะมากร่างไม่ได้ไปต่างบ้านต่างเมืองนะฮะ ไอ้เรื่องแรงงานนี่มันยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ไงโรงงานอุตสาหกรรมแรงงานเนี่ยนะครับเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเอาพม่าหรอกถ้าคุณวุ่นวายเนี่ยเดี๋ยวก็ต่อไปเขาไม่เอาแรงงานพม่ามันจะเดือดร้อนกันทั้งหมดนะเขาเอาแรงงานเขมรลาวก็ได้ นะครับ เขาไม่จำเป็นต้องง้อคุณไง เพราะจ้างชาติไหนมันก็ราคาเท่ากัน นะครับ เราเนี่ยเคยมาทำงานก่อนมีความชำนาญแล้วอยู่กันมานานแล้วมันมีไม่กี่คนแล้วครับไอ้แก๊งออกมาเรียกร้องอะไรเงี้ย ไอ้แก๊งลุกอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ จบ นะครับ เดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็จบ นะครับเดี๋ยวก็จบนะฮะ ก็วันนั้นนี่ ถ้าที่จอดรถผมไปไม่ถูกนี่เดี๋ยวให้ให้ไอ้สวัสดิ์ออสขับไปให้นะครับ ถ้ามันไม่มีที่จอดรถผมก็ลงเดินเข้าไปที่งานก่อนนะครับก็ไปตามเวลาไปถึงน่าจะเวลาสิบสาม สิบสามนาฬิกาตรงนะฮะ ส่วนคนขับก็ไปวนหาที่เอานะครับ จอดไม่ได้ก็ไปจอด ตรงอื่นนะครับ ไปจอดตรงอื่นเอาแล้วผมก็นั่งแท็กซี่เอาก็ได้ <laughs> นะครับ ให้ จี พี เอส นำทางไปผมไปถูกครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ จี พี เอส นำทางไปไปไม่ยากนะครับใหญ่โตนะฮะ นะครับ ขุนดงมีกี่คนใช่ไหมขุนดงคืออย่างนี้ครับ ขุนดงจริงๆเนี่ยเป็นชุดปฏิบัติการของผมนะครับสมัยรับราชการอยู่นะครับ ก็จะมีกันประมาณสิบสองคน สิบสองคนก็จะมี ผมเป็นขุนดงหนึ่งนะครับขุนดงหนึ่ง นะครับขุนดงสองก็พันเอกจิตติสามทองที่เป็นผู้กำกับสืบ จังหวัด สิงห์บุรีเวลานี้นะครับ อันเนี้ยขุนดงสองขุนดงสามก็พันตำรวจโทจรินหงทองนะครับเกษียณไปแล้วนะครับเกษียณไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีขุนดงสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเราไม่มีนะครับเก้าเนี่ย ถือว่าสมัยนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้าเราไม่ใช้สัญญาเรียกขานเก้านะครับ ก็เป็นขุนดงหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามอย่างนี้นะครับ นะฮะ หลังจากที่ผมเกษียณมาก็มาตั้งกลุ่มไลน์ไว้ทักทายกันในกลุ่มลูกน้องนี่ครับเรียกว่ากลุ่มขุนดงนะครับกลุ่มขุนดงนะครับก็จะมีหลากหลายอาชีพนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ ก็จะมีประมาณสัก ห้าสิบกว่าคนนะครับห้าสิบกว่าคนนะฮะห้าสิบกว่าคนนะครับเป็นกลุ่มที่ยังรักยังช่วยเหลือเฮไหนก็เฮกัน ลำบากก็ลำบากด้วยกันร่วมเป็นร่วมตายกันนะครับจะไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ จะไปเดินขบวนก็ไปด้วยกันนะครับจะไปรบที่ไหนก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยก็จะเหลือสักห้าสิบคนมานะครับ ยังไม่มีใครเสียชีวิตมีน้องชายผมคนเดียวครับน้องชายอาจารย์ละพินกลิ่นเกษรที่เสียชีวิตไปคนเดียวในกลุ่มขุนดงนะครับ นอกนั้นยังไม่ไม่เสียชีวิตนะครับยังไม่มีใครเสียชีวิตครับ ก็โดนนายดองกันทั้งนั้นแหละครับกลุ่มขุนดงเนี่ยนะครับอย่างจิติสามทองเนี่ยพันเอกจิติสามทองเนี่ยนะครับขุนดงสองผมเนี่ย เพื่อนเขาเนี่ย กำลังจะได้เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นสี่สิบสามเนี่ย นะครับท่านไม้เนี่ย นะครับ ได้อาวุโสจะต้องขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนี่รุ่นเดียวกับจิตตินะครับ และผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนี่ก็รุ่นเดียวกับจิตตินะครับ รุ่นสี่สิบสามจะต้องอาวุโสสูงสุดแล้วต้องขึ้นเป็นผู้ช่วย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ มีไอ้แมนเนี่ยก็รุ่นสี่สิบสามเนี่ยนะครับเป็นผู้บัญชาการเยอะแล้วไอ้จุตินี่ไม่เคยทำชั่วทำอะไรเลยผลงานดีนะครับ แต่ว่าเป็นผู้กำกับมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ มันเข้าหานายไม่ค่อยเป็นไงคือพอผมเกษียณมันก็จะลาออกแล้วผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปลาออกให้อยู่ช่วยเหลือประเทศชาติก่อนทำงานไปก่อนนะครับ